ทำไมไม่แต่งตัวเองล่ะครับ รบกวนคนอื่นเขาทำไม <laughs> แหมคุณพี่ก็ ถ้าหนูทำเองได้หนูคงทำไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะคุณพี่คือหนูไม่มีแขนค่ะ ย้ำนะคะ หนูไม่มีแขน <laughs> ปกติเนี่ยคุณแม่ก็จะแต่งตัวให้หนูอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เกิดเลย แล้วอีกอย่างนะคะ คลิปที่คุณพี่คอมเมนต์ไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย หนูแต่งตัวทำงานเนาะคือคุณพี่คงไม่เข้าใจในจุดนี้นะคะ <laughs> คือเมื่อวานเนี่ยหนูไปถ่ายแบบชุดเจ้าสาวมา มันก็ต้องมีคนช่วยใส่อยู่แล้วค่ะ อีกอย่างเนี่ยไม่ใช่การรบกวนเลย เพราะพี่ๆทุกคนเนี่ยคือน่ารักแล้วก็เต็มที่กันมากๆ แล้วอีกอย่างนะคะ พี่ที่มาทำคือเจ้าของร้านค่ะ <laughs> ก่อนจะไปคอมเมนต์อะไรนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใครเนี่ยฝ้ายก็อยากให้คุณพี่เช็คดูดีๆก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง อีกอย่างนะคะ ถ้าหนูแบบไม่เป็นอย่างเงี้ยหนูก็คงทำเองแล้ว <laughs> หยอกๆนะคะ กาลเทศะและมารยาททางสังคม คือสิ่งสำคัญนะคะ ไปละ บ๊ายบาย ฝากสองลุคนี้ด้วยนะ